สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับวันนี้ข่าวเช้านะครับเวลา 9 โมงตรงนะวันนี้มีทั้งข่าวซื้อขายลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแมนยูด้วยนะมาเริ่มกันที่ข่าวลิเวอร์พูลก่อนนะครับข่าวแรกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับก็หงส์นะครับยื่นอุทธรณ์ใบแดงแม็กอลิสเตอร์นะ ลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นอุทธรณ์ใบแดงของแม็กอลิสเตอร์นะครับที่ได้รับในเกมพรีเมียร์ลีกที่ชนะบอร์นมัธเมื่อคืนวันเสาร์ แม็กอลิสเตอร์นะครับประเดิมสนามที่แอนฟิลด์ด้วยใบแดงในนาทีที่ 58 ของเกมลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธ3-1 หลังจากเข้าแย่งบอลพร้อมไลอันคริสตี้แต่คู่แข่งถึงบอลก่อนจึงกลายเป็นกองกลางอาร์เจนไตน์เปิดฝ่าเท้าใส่เลยโดนใบแดงจากผู้ตัดสินโดยตรงทันที BBC นะครับสื่อดังอังกฤษนะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นอุทธรณ์ใบแดงของแม็กอลิสเตอร์โดยหวังว่าจะถูกยกเลิกคำตัดสินและบทลงโทษแบน3เกมหลังจากนี้ ภายหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมองว่าใบแดงของแม็กอลิสเตอร์รุนแรงเกินไปจากการตัดสินของผู้ตัดสินโทมัสบาร์มอน ทั้งนี้เกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ตัดสินบาร์มอนเป่าจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลในครึ่งแรกและแจกใบแดงให้แม็กอลิสเตอร์ในครึ่งหลังโดยทั้งสองจังหวะปราศจากการแทรกแซงจากผู้ตัดสิน VAR ก็มารอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วนะว่า จะ ยื่นผ่านหรือเปล่าจะอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่านะครับโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบใหญ่เหมือนกันนะถ้าแบบไม่ผ่านนี่3นัดติดๆเลยนะครับเสียหายต่อลิเวอร์พูลแน่ๆนะสำหรับเรื่องนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ มาต่อกันที่ข่าวลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับแข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลนะถูกโยงเข้าตาทีมลีกซาอุนะก็ สโมสรซาอุโปรลีกนะครับยังไม่หยุดคว้าตัวนักเตะจากลีกดังในยุโรปไปเสริมทัพโดยล่าสุดเป็นคิวของโรดิโกเดอปอร์กองกลางเคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะครับ รายงานจากโรมาโน่นะครับนักข่าวเทียร์หนึ่งเปิดเผยว่าโรดิโกเดอปอร์หนึ่งในแข้งเป้าหมายของลิเวอร์พูล ตกเป็นข่าวกับทีมดังซาอุโปรลีกก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกล่าสุดกลายเป็นที่สนใจของอัลอาลีสโมสรดังจากดินแดนเศรษฐีน้ำมันหลังจากที่พวกเขาพลาดคว้าตัวปิเอโตซีลินสกี้จากนาโปลีเดอปอร์ ย้ายจากลีก อูนินิเซ่ไปยังแอตมาดริดเมื่อปี 2021 และยังเคยเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลมาแล้วแต่ไม่ได้มีการติดต่อกันอย่างเป็นจริงจัง นอกจากนี้นะครับหงแดงกองกลางวัย 29 ปียังได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยในขณะที่ ฟิชแชร์เจสนะครับสื่อดังของสเปนนะครับระบุค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 34 ล้านปอนด์นะครับโอ้โห ก็รอดูเลยครับว่าลิเวอร์พูลนะครับจะพลาดตัวนี้หรือเปล่าหรือว่ายังจะสนใจหรือเปล่าหรือว่าลีกซาอุจะได้นะครับก็โอ้เป็นเรื่องใหญ่กันเลยนะครับ มาต่อที่ข่าวแมนยูกันบ้างนะครับ ผีนะครับไม่ฝืนกระแสสังคมแยกทางกรีนวูดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมดำเนินการแยกทางกับเมสันกรีนวูดอย่างเป็นทางการหลังจากที่สโมสรนะครับเผยผลการสืบสวนภายในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้นะครับบรรดาสื่ออังกฤษระบุว่ามีแนวโน้มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอนุญาตให้กรีนวูดกลับมาลงซ้อมและเป็นนักเตะของสโมสรอีกครั้งหลังจากกองหน้าวัย 21 ปีถูกสั่งห้ามไม่ให้มีกิจกรรมกับสโมสร เพราะคดีความเรื่องทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศ กระนั้นกระแสต่อต้านจากสังคมโดยเฉพาะกลุ่มสตรีที่พุ่งเป้าหมายไปหาแมนยูทำให้ล่าสุดสโมสรดังของ ทำให้ล่าสุดสโมสรดังของแมนเชสเตอร์ต้องออกแถลงการบทสรุปการสอบสวนภายในและยืนยันว่ากำลังทำข้อตกลงแยกทางกรีนวูดหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามแม้ในแถลงการยืนยันสโมสรกำลังเร่งหาข้อตกลงแยกทางกับกรีนวูดแต่ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สำหรับกรณีของกรีนวูดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมและสืบสวนจากถูก กล่าวหาว่าทำการกักขังหน่วงเหนี่ยวพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายแม้ว่าภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดแต่กระแสสังคมได้ตัดสินนักเตะรายนี้ไปแล้ว โดยทางกรีนวูดออกแถลงการตามมาว่าตนเองเข้าใจถึงการตัดสิน ใจของสโมสรรวมถึงกระแสสังคมที่ตัดสินตนเองจากภาพที่ปรากฏออกมาซึ่งเขาพร้อมยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งนี้การตัดสินใจดังกล่าวของปีศาจแดงมีขึ้นหลังจากการหารือร่วมกับกรีนวูดและครอบครัวนักเตะรวมถึงการปรึกษากับทีมงานในสโมสรที่นำกระแสสังคมเข้ามาพิจารณาอีกด้วย หลังจากนี้แมนยูไนเต็ดจะดำเนินการ ยกเลิกสัญญากรีนวูดซึ่งลงเล่นให้ผีแดงหนล่าสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 โดยทางนักเตะจะดำเนินการในส่วนของตนเองต่อไปเพื่อมองหาสังกัดใหม่ในอนาคตโอ้โหก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับแมนยูนะยกเลิกสัญญากรีนวูดนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทนกระแสสังคมไม่ไหวนะครับ มาต่อกันที่ปาวานนะครับใกล้ได้ทีมใหม่แล้วหลังปัดข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูนะครับได้ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินปาวากองหลังบาเยิร์นมิวนิกและได้ยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมแล้วอย่างไรก็ตามเจ้าตัวกำลังบรรลุข้อตกลงกับสโมสรใหม่แล้วนะครับ มีรายงานเบนจามินปาวานะครับกองหลังบาเยิร์นใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับอินเตอร์มิลานแม้มีข่าวว่าแมนยูยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจอยู่ก็ตามแข้งทีมชาติฝรั่งเศสเหลือสัญญาค้าแข้งกับทีมเสือใต้ อีกออกเพียงปีเดียวโดยเจ้าตัวแสดงความชัดเจนว่าจะไม่ขอต่อสัญญาและต้องการย้ายทีมข้อเสนอแมนยูถูกปฏิเสธไปเมื่อช่วงต้นเดือนแต่พวกเขาก็ยังคงมีการเจรจากับปาวาและบาเยิร์นอย่างต่อเนื่องโดยเอริกเทนฮากมองว่าปาวาจะสามารถเข้ามาเป็นตัวแทนของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กำลังจะย้ายไปเวสต์แฮมได้อย่างไรก็ตามดีลของทีมขุนค้อนกับกองหลังทีมชาติอังกฤษกับล้มเหลวไม่เป็นท่าทำให้สถานการณ์ดังกล่าวการคว้าตัวกองหลังเสือใต้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ล่าสุดรายงานเปิดเผยว่าอินเตอร์มิลานหวังบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวปาวาให้ได้ไม่กี่ในวันข้างหน้าโดยพวกเขากำลังเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นแล้วโดยคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่30ล้านยูโรหรือประมาณ25ล้านปอนด์ก็โอ้โหข่าวนี้แมนยูน่าจะไม่เอาเลยครับหลังจากที่ ดีลแม็กควายล่มนะ มาดูกันที่ข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะสำหรับผมนะ สื่อท้องถิ่นนะครับเผยว่าแมนยูตกลงขายดาวรุ่งให้ทีมจากลีกดัตช์นะครับ เอเมอร์ลองนะครับทำไป1ประตูในช่วงทัวร์ pre-season กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวจากการขายเอาไว้ด้วยก็ขายเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับ เด็กดาวรุ่งจาก แมนยูนะครับที่ขายไปจากลีกดัตช์นะ ผมปิดไฟนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เรือนะครับตกลงแลนคว้าตัวโดกูเข้าสังกัดนะครับโอ้โหก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะสำหรับข่าวนี้นะครับสื่อฝรั่งเศสนะครับรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผ่านข้อตกลงแลนในการคว้าตัว เชเรมี่โดกูนะครับไปทำหน้าที่ปีกรายใหม่ สถานการณ์ของแนวรุกความเร็วสูงชาวเบลเยียมกลายเป็นที่จับตามองในหน้าสื่อหลังจากแมนซิตี้สนใจดึงร่วมงานและช่วงที่ผ่านมายกระดับการเจรจาอย่างจริงจัง ล่าสุดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฟุตแมกาโต้รายงานว่าเรือใบสีฟ้าผ่านข้อตกลงจ่ายเงินค่าตัวประมาณ60ล้านยูโรเพื่อดึงโดกูไปเล่นในเอติฮัดสเตเดียม โดยแผนการของแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุด 2022-2023 จะให้โดกูเดินทางตรวจร่างกายที่อังกฤษภายในสัปดาห์นี้ซึ่งหากเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้แข้งวัย 21 ปีจะลงสนามและเป็นนักเตะใหม่ของแมนซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ หลังจากนั้นไม่นานโรมาโน่นะครับออกมายืนยันพร้อมระบุว่าโดกูเตรียมเป็นนักเตะใหม่แมนซิตี้อย่างเป็นทางการหลังจากแลนยอมรับข้อเสนอรอบใหม่จากทางเรือใบสีฟ้า ถือเป็นแนวรุกหน้าใหม่ที่กำลังเข้าไปทำหน้าที่ให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าหลังจากที่สโมสร ปล่อยตัวริยาดมาเลสออกจากทีมก่อนหน้านี้ก็ here we go แล้วนะครับสำหรับโดกูนะ60 ล้านปอนด์นะครับแพ็กเกจนะก็มาดูกันนะครับว่านักเตะคนนี้จะปังกับแมนซิตี้หรือเปล่านะแต่ส่วนมากก็โอ้โหทุกคนก็รู้ดีนะว่าปังกันอยู่แล้วนะทุกคนครับ มาต่อกันที่ข่าวเชลซีนะครับบรรลุข้อตกลง ดึงตัวเปโตวิชเฝ้าเสานะครับก็ข่าวนี้เป็นข่าวดังนะจากโรมาโน่เหมือนกันนะครับเชลซีนะครับได้ผู้รักษาประตูคนใหม่มาร่วมทีมอีกรายหลังบรรลุข้อตกลงดึงตัวจอร์จี้เปโตวิชมาจากนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่น เดนติกนะครับสื่อดังแล้วก็โรมาโน่ด้วยนะสื่อดังรายงานว่าทีมดังในพรีเมียร์ลีกตกลงจ่ายค่าตัว16ล้านยูโรบวกโบนัสอีก2ล้านยูโรเพื่อดึงตัวนายทวารวัย23ปีมาจากนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่น คาดการว่าเปโตวิชจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในอีก 2-3 วันต่อจากนี้ นายทวารทีมชาติเซอร์เบียได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของศึก MLS ในปัจจุบันโดยเฝ้าเสาให้นิวอิงแลนด์ 48 นัดนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับทีมในปี 2022 เพื่อทดแทนเมนเทอร์เนอร์ที่ย้ายไปอาร์เซนอลแมตต์เทอร์เนอร์ที่ย้ายไปอาร์เซนอล ฤดูกาลนี้เชลซีดึงตัวโรเบิร์ตซานเชสมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่และปล่อยตัวเอดูอาร์เมนี่ไปเล่นในลีกซาอุรวมถึงเกป้าอาริซาบาลากาที่ไปเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวก็น่าจะได้แล้วจริงๆนะครับสำหรับประตูคนใหม่นะก็น่าจะเป็นมือ2แหละทุกคนผมว่าคิดว่าไม่น่าจะเอามาแข่งขันกับโรเบิร์ตซานเชสนะเพราะว่าโรเบิร์ตซานเชสเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะก็มีประสบการณ์เนี้ยก็รอดูกันนะครับว่าจะได้แข่งขันและจะได้เป็นมือหนึ่งหรือเปล่า มาปิดท้ายนะครับกันข่าวที่อาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนนะตัดเกรดนักเตะอาร์เซนอลนะเกมพรีเมียร์ลีกนัดเหลือ10คนบุกเฉือนคริสตัลพาเลซ 0-1 เมื่อวานนะครับ โอเดการ์นะครับก็หลักๆเลยนะซัดจุดโทษพาอาร์เซนอลเฉือนชนะคริสตัลพาเลซโทมิยาสุนะครับโดนใบแดงช่วงครึ่งหลังปืนใหญ่คว้า3คะแนนหืดจับในศึกลอนดอนดาร์บี้ ตัดเกรดกันนะครับ อารอนแรมเดลนะครับให้7นะวันนี้ได้ออกแรงค่อนข้างบ่อยแม้ว่าจะไม่ใช่จังหวะเซฟแต่การออกมาตัดบอลการออกบอลด้วยเท้าหรือการเก็บตกลูกกลางอากาศถือว่าทำได้ดีไม่มีข้อผิดพลาด วิลเลียมซาลิบานะให้7นะเป็นตัวสุดท้ายคอยปัดกวาดแดนหลังแม้อาจจะ มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่วันนี้เจ้าตัวมีจังหวะ สกัดสวยๆให้เห็นหลายครั้งโดยเฉพาะการสไลด์ลูกหลุดเข้าเขตโทษของจอร์แดนอายิวที่แม่นยำสุดๆเบนไวท์วันนี้ให้7นะ รับมือกับแนวรุกพาเลซได้ดีมีความเร็วความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ ได้โอกาสเติมขึ้นไปต่อบอลแดนกลางอยู่บ้างช่วงแรก ทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับก็ให้6นะลงประจำการเป็นแบ็กซ้ายแทนที่ทิมเบอร์คอยเติมขึ้นไปประสานงานกับทั้งมาร์ติเนลลี่และฮาแวร์ตบ่อยๆแต่โชคร้ายที่ครึ่งหลังมาโดน2ใบเหลืองติดต่อกันจนเป็นใบแดงตั้งแต่นาที67โทมัสปาเต้นะครับวันนี้คอยต่อบอลกลางสนามวันนี้ประเดิมขยับมาเป็นมิดฟิลด์แต่หลังจากทีมเหลือ10คนก็ถอยไปยืนแบ็คขวาเต็มตัวนะ นี่แคนไลท์ให้ 7 นะ วันนี้ก็โอ้โหคอยคมจังหวะเกมแกะกลางสนาม ยืนคอยค่อนข้างสูง คอยเชื่อมเกมหน้ากรอบเขตโทษ มีจังหวะได้ลอดสอดส่องไกลอยู่บ้าง โอเดกาวันนี้ให้ 6 นะครับ คอยเชื่อมเกมแดนหน้า แต่วันนี้โอกาสได้เล่นบอลกับทีมมีค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเป็นคนสังหารจุดโทษช่วยให้ทีมคว้าชัยในที่สุด ไคฮาแวร์ตนะครับวันนี้พยายามขยับเขย่าเข้าใกล้เพื่อนร่วมทีมเพื่อคอยต่อบอลในแดนหน้า วันนี้เริ่มมีบทบาทมากขึ้นมีจังหวะได้จบอยู่บ้างแต่ยังไม่เฉียบขาดพอ กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับวันนี้ให้ 6 นะ ใช้ความเร็วปั่นป่วนทางกราบซ้าย แต่วันนี้ดูจะเลี้ยงไม่ผ่าน โจเอลวอร์ดที่คุมโซนได้ดี กระทั่งทีมเหลือ 10 คน เจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนออกเพื่อแก้เกม ซาก้านะครับวันนี้บทบาทที่โดดเด่นนะในช่วงแรกทางกราบขวาที่ได้ไปกับบอลบ่อยครั้ง แต่วันนี้จังหวะจบและจังหวะจ่ายยังขาดขาดเกินๆกระทั่งครึ่งหลังถูกโยกมาเป็นแบ็กซ้ายในช่วงที่ทีมเสียเปรียบเรื่องผู้เล่น เอ็นเคเทียวันนี้ให้ 6 นะครับ พยายามหาช่องและไปกับบอล มีจังหวะพลิกบอลสวยๆในกรอบเขตโทษหลายครั้ง น่าเสียดายที่วันนี้เฉียบคมไม่พอ มีทั้งจังหวะยิงชนเสาติดบล็อก แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เรียกจุดโทษได้นั่นเองนะ ส่วนตัวสำรองนะครับที่มาแทนที่มาติเนลลี่ครับก็คือกาเบรียลนะ นาทีที่ 70 นะครับให้ 7 นะ ลงมาอุดแนวรับหลังเกม เมื่อทีมเหลือ 10 คนประจำการเป็นเซนเตอร์ตัวที่ 3 ซึ่งคอยเก็บกวาดได้ดีในช่วงท้ายเกม จอร์จินโญ่นะครับแทนที่ เอ็นเคเทียนาทีที่ 79 นะ วันนี้ให้ 7 นะครับคอยเก็บบอลต่อบอลแดนกลาง ใช้ความนิ่งประสบการณ์ในการคุมจังหวะเกม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะก็โหได้ 3 แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้านะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย